อ่าทีละคนเลยทีละคนเลยสวัสดีคุณผู้ฟังบิ๊กเลย
ครับสวัสดีครับผมเต้เดอะสตาร์สิบครับ
ครับผม
สวัสดีครับอาเมนเดอะสตาร์สิบครับ
สวัสดีค่ะ หนูบิวเดอะสตาร์สิบค่ะ มุกเดอะสตาร์สิบค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ละคนแต่ละคนมาทำอะไรกันมามาบอกอะไรรุ่นน้องเนี่ย
อ๋อวันนี้มาชวนน้องๆครับชวนรุ่นน้องชวน
ใช่เป็นข่าวดี
เป็นข่าวดีใช่มาชวนน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินนักร้องหรือว่าอยากจะเป็นศิลปินดารานักแสดงอะไรนะครับก็
อืม
มาสมัครเดอะสตาร์ครับวันที่หนึ่งวันที่สองและก็วันที่แปดครับเป็นของภาคกลางครับรับสมัครกัน
ใช่
อืม
สามวันที่ศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดาครับผม
อืม
อืม
แล้วมีที่ไหนอีกไหมที่เขาจะสมัครกัน
ก็มีครับมีภาคใต้ครับภาคใต้วันที่เสาร์วันเสาร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนครับที่โรงแรม
เม
เมโทรโพลภูเก็ตครับแล้วก็ที่ภาคเหนือครับวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับที่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วครับแล้วก็ที่สุดท้ายครับโอกาสสุดท้ายครับ
โทรโพภูเก็ต
ที่ขอนแก่นครับโรงแรมเจริญธานีวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับผม
อืมนั่นคือสี่ภาคที่แต่ละคนก็สามารถจะเข้าไปสมัครได้เนาะ
แน่นแล้วครับ
ค่ะ
เออแล้วรุ่นพี่รุ่นพี่นี่ตอนนี้จะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
ครับ
ครับผมว่าที่รุ่นพี่ครับ
<laughs> ว่าที่รุ่นพี่นะ
ครับผม
<laughs> ไปไปทำอะไรกันยังไงอยู่ที่ไหนบ้างไหนเล่าให้ฟังทีละคนสิ
ก็ตอนนี้ก็มีผลงานครับมีผลงานเพลงครับที่ปล่อยออกมาครับด้วยมือของเธอครับของเต้เองครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีละครเรื่องทอฝันกับมาวินครับ
อืมของเต้เนาะ อืมอ๋อทอฝันมาวินจะมาทำใหม่ใช่ไหม
แอร์ทางช่องวันครับกลับมารีเมคใหม่ครับผม
อ๋อโอเคแล้วมุกละมุกละมีอะไรมุกอะไร
ค่ะก็หลังจากจบคอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ห้าสิบปีก็มีซิงเกิล
อืม คอนเสิร์ตใหญ่
เดี๋ยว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 
เอ้ย
สิบปี
เดี๋ยวกี่ปี
เออใช่สิบปีห้าสิบ
สิบปีเดอะสตาร์
เดี๋ยว
คน
ห้าสิบคน
อ่า
ตายตายตาย
ครับ
อ่า
รอห้าสิบปีเลย
ก็หลังจากจบนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ห้าสิบคนเลยนะคะกับ
กำลังตกใจกำลังตกใจว่ามุกถึงแล้วใช่ไหมห้าสิบปี
The Star สิบปีนะคะ ก็มีผลงานเป็นซิงเกิลแรกของตัวเองค่ะเพลงชีวิตที่ไม่มีเธอค่ะประกอบละคร
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องอนิธิตาที่เพิ่งจบไปนะคะ
อ่า
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้วันนี้เลยมี box set ห้าสิบ
อ่
อ่า
คนนะ
าเออห้าสิบ
อืมอืม
จะห้าสิบ
คนของ
จากเดอะส
ปี
เดอะสตาร์สิบปี
ตาร์สิบปี ten
ใช่
ใช่
years of love The Star in Concert
In Concert
ใช่ครับแล้วก็ใน box set นี้จะมีอ่าเหมือนกับเป็นเป็นบันทึกการแสดงสด
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ครับแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ก็มีบันทึกการแสดงสดรอบประกาศผลของเดอะสตาร์สิบของพวกเรา
ของแถม ใช
อ๋
่
ด้วย
ใช่ครับผม
ใช่แล้วในนั้นก็จะมีของรางวัลครับเป็น
อ
thumb drive ที่เป็นกุญแจ
เรียกว่าเป็นของแถมดีกว่าของรางวัล
เป็นของแถมอ่าเป็นของแถมที่เป็น thumb drive ที่เป็นรูปกุญแจ
อ่าสามารถทำอะไร
ค่ะ
อืม
ได้ครับ
สามารถไขกุญแจบ้านเดอะสตาร์ได้ค่ะ
อ๋อเข้าไปอยู่ในบ้านได้เลย
พิเศษเวล่า
เดี๋ยวพี่พูดเหมือนทำได้จริง
อ่าครับก็หาซื้อกันได้แล้วครับ
<laughs> ไฮโซมาก
ครับ
อ่าหาซื้อกันได้แล้วเรียบร้อยตอนนี้ box set นี่วางวางเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
วางแล้วฮะใช่
วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วครับวันนี้วันแรกเลยครับครับ
อ่า วันนี้วันแรกด้วยนะอ่ะแล้ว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 นี่พอเขารับสมัครกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะไป on air กันที่ไหนยังไง
ช่องวันเลยครับ
ทาง
ค่ะ
ใช่เดอะสตาร์สิบเอ็ดครับจะ on air ทางช่องวันครับผมก็สามารถติดตามพวกเราเหล่าเดอะสตาร์ทั้งห้าสิบคนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสิบได้ทางช่องวันเลยครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ Facebook slash Exact Music ครับแล้วก็ Instagram Exact Music ครับผม
อืมเพราะ
อ่า
ตอนนั้นตอนนี้เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือคนที่ตั้งใจรออยู่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งพฤศจิกาหนึ่ง สองแล้วก็แปดภาคกลางเนี่ยเริ่มแล้วนะใช่ไหม
ครับใช่
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เออแล้วเวลาที่เขาจะไปสมัครเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างในฐานะที่เป็นว่าที่รุ่นพี่แนะนำรุ่นน้องหน่อยสิ
ครับก็อยากให้เป็นตัวของตัวเองครับ
ค่ะ
เตรียมใจ
อืม
ใช่เป็นตัวของตัวเองเตรียมใจเตรียมตัวแล้วก็เข้าไปแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับเข้าไป
สบาย
อืม
แบบสบายสบาย
สบาย
ใช่
relax ให้มากที่สุดแค่นั้นเอง
อืมตอน
อย่าหลับก็พอค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ว่าน่าจะไวไป
อันนั้นจะ relax เกินไปหน่อยนะครับ
ใช่
อันนั้นจะรีแลกซ์ไปไหม
ใช่แล้วก็ ระยะเวลาสามสิบวิในห้องออดิชั่นนะครับอยากทำอะไรทำเลยครับ
<laughs> อืม
อืมทำออกมา
อืมเป็นสามสิบวินาทีที่ถือว่ามีค่ามากนะคะ
ที่มีค่ามาก
ทำให้เต็มที่
ใช
ใช่ใช่
ที่สุด่ค่ะ
โอ้
ครับทำออกมาเลยอยากเต้นอยากร้องอยากหัวเราะอะไรออกมาเลยครับทำให้เป็นตัว
ใช่
อ๋อ
เองมากที่สุดครับผม
ครับที่และที่สำคัญนะครับห้ามลืมหลักฐานการสมัคร
เพราะฉะนั้น
อ่
เด็ดขาด
เออเออเออ
า
อันนี้ห้าม
ใช่
แสดงว่าเคยมีคนพลาดใช่ไหม
เลยก็ มี
หญิงชายและหญิง
ก็คือสำอ่าชายและหญิงครับอายุสิบห้าถึงยี่สิบแปดปีแต่ว่าใครที่ไม่ถึงยี่สิบเนี่ยจะ
อายุสิบห้าถึงยี่สิบแปด
อ่า
ต้องมีใบอ่า
ได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองค่ะพร้อมทั้งลายเซ็นการรับรองเอกสาร
ครับผม
ใช่
อืม
แล้วก็นี่เลยครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้มีอยู่สองอย่างครับมีอ่าบัตรประชาชนและรูปถ่ายสองใบครับ
ครับ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
อืม
แค่นั้น
รูปถ่าย
แต่ว่าถ้าลืมเนี่ยคุณอาจจะเสียคิวไปเลยเพราะว่าคนมาเยอะมาก
เองครับ ใช่
ใช่
เออใช่
ครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้เตรียมมาให้เรียบร้อยเลยก่อนจากบ้านเช็คให้ดีว่าเอ้ยเอาบัตรประชาชนมาหรือยังหรือว่ารูปถ่ายมาหรือยังครับ
อืม อ่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีบัตรประชาชนใบขับขี่ก็ได้หรือว่า
อืม
ใช่
อ๋อ
เป็นพา
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีบัตรประชาชนไม่น่าเป็นไม่ได้
สปอร์ตก็ได้ ไม่ก็แบบแบบบัตร
เผื่อหาย
อาจ
ประชาชน
ไงเผื่อ
จะหายอาจจะหาย
บัตรประชาชนหาย
นี่ก็ต้องแจ้งละเอียดคน
อ่า
ใช่
ไม่มีบัตรประชาชนนี่
อ่า
อ๋อ
ต่างด้าวแล้วพี่
อ่า
บัตรหายบัตรหักอะไรก็เอาพาสปอร์ตก็ได้ใบขับขี่
อ่า
เออ
ก็ได้หรือว่าทะเบียนบ้านก็ได้ที่เป็นตัวจริงมา
อ่า
อ่
ใช่ที่ยืนยัน
เพื่อที่แสดง
า
ตัวเรา
ว่า ใช่แสดงว่าความเป็นตัวเราแค่นั้นเองครับ
ใช่อ่าที่สำคัญล่าสุดเลยครับ
ครับผม
คนที่ไม่ถือสัญชาติไทยนะครับสามารถมา
อืม
ค่ะ
สมัครได้เลยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเป็นลูกครึ่งหรือว่าฝรั่งเต็มตัวได้หมด
อ่า เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยครับ
เกาหลีญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงปะเนี่ย
เกาหลีญี่ปุ่นได้หมดเลยครับขอ
อะไรได้หมด เพียงแต่ว่าเขียน
เหรอ
แค่
ไทยได้
ใช
อ่า
่
ใช้ได้
ร้องเพลงไทยได้พูดไทยได้แค่นั้นเอง
อ่า
อ่า
ครับผม
แค่นั้นเองนะคะ
โอ้คือเป็น
แค่นั้นเองครับ
ได้
เว้ยเยอะนะ
ฟังดูเหมือนง่ายเนาะ
เหมือนง่ายยังไงไม่รู้นะ
ครับผม
พูดต้องพูดไทยได้เขียนไทย
ครับผม
เขียนได้ด้วยค่ะ
ได้
ครับผม
ร้องภาษาไทยได้ด้วย
อืม
ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นก็มีการรับสมัครกันเรียบร้อยเราเองกำลังจะกลายเป็นรุ่นพี่แล้วแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกของการที่แบบจากเดิมนี่เป็นรุ่นน้องท้องสุด
ครับ
ครับ
แล้วแล้วตอนนี้
ก็เป็นพี่แล้ว
เออไหนรู้สึกไง
ย้ำบ่อยก็รู้สึกเหมือนจะแก่แล้วนะครับ
เออเออเออ
นะเดี๋ยวก็ผมตอนตอนนี้เต้เต้คิดว่าคนฟังรายการนี้เยอะมาก
ครับ
นะเรามีของรางวัลมาแจกนี่หว่า
จริงอ่ามีอะไรเออ
อ่า
เกมมีเกม
เออดีดีดี
เรามีเกมมาเล่นนะครับเรา
มาให้
ยังไงยังไง
รับสมัครกันทั้งหมดสี่ภาคนะครับภาคกลางวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่แปดภาคใต้วันที่สิบห้าภาคเหนือวันที่ยี่สิบสองภาคอีสานวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
อ่า อืม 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 ครับ
อยากจะทราบว่าภาคใต้เรารับสมัครกันวันที่เท่าไหร่
อ้าว
ใครที่เป็นแฟนคลับเดอะสตาร์และอยากจะมาสมัครเดอะสตาร์คงรู้กันอยู่แล้วครับก็
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่คำถามใช่ไหมคำตอบใช่ไหม
คำถามไง
ที่บอกไป
คำถามครับ
คำถามก็
อ๋อ
คำถาม
เราเราทวนเราทวนคำตอบอีกรอบแล้วก็มาถามคำถาม
จะทวนก่อน อ่า
นะครับอยากจะทราบว่าวัน ที่สมัครของภาคใต้วันที่เท่าไหร่
อืม
อ่
ดูเหมือน
ก็ไม่รู้เปิดเลย
า
ไอ จี Facebook Exact Music
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ
ใช่
ดูเหมือนจะเป็นกลางกลางเดือนไงไม่รู้เนาะเออเออเออประมาณนั้นเนาะเป็นกลางกลางเดือนหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ไม่ใบเท่าไหร่เลยนะครับ
ใช่ครับก็โทรเข้ามาได้ในรายการเลย
เออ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  เออ
แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในรายการก็ได้แล้ว
เออส่งเอ
ได้ค่ะ
ก็รางวัลก็จะเป็นเสื้อของ
สเอสมา
The Star สิบเอ็ด
เสื้อยืด
อ่
สองรางวั
เนี่
า
ล
ยเสื้อรุ่นครับ
จะ เสื้อรุ่น
เสื้อรุ่นนะ
เสื้อ
Limited Edition
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พอปีหน้าก็จะเป็น Limited Edition The Star สิบสอง
อ๋อ
นะครับ
จะหายากกันทันทีค่ะ
ครับผม
<laughs> โอ้วันนี้รุ่นพี่มากันคึกคักล้านลามากๆขอบคุณมากๆเลยทั้งทั้งสี่คนนะที่มาส่งข่าวส่งข่าวแล้วเดี๋ยวเสื้อเนี่ยเก็บไว้ให้ให้ให้กับบรรดาแฟนคลับของเราด้วยนะ
ครับ ได้เลยครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ว่าใครเป็นผู้คนที่เป็นผู้โชคดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วถ้าเกิดมีผลงานอะไรอย่าลืมส่งข่าวมาที่ Big เอฟ เอ็ม ล่ะ
ได้
ได้เลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
นั่นคือทั้งสี่สมาชิกของ The Star สิบนะฮะที่กำลังจะ